และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Mercedes-Benz นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารค่ายนะครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้ทางบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ เอาสั้นๆแล้วกัน ดอมครับ อยู่ Mercedes-Benz มานานแล้วอืม
อ้าวพี่ดอม อ่า
ครับ
วันนี้พี่ดอมมีเบนซ์รุ่นไหนมานำเสนอให้กับผู้ชมทางออนไลน์ได้รู้จักกันบ้างครับ
จริง ๆ แล้วถ้าเกิดจะแนะนำจริงเนี่ยมีอยู่ สอง รุ่นก็คือรุ่นด้านหลังเรานี่นะครับ
อ่า
อันนี้คือ จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี ชื่อรุ่นมันคือ Edition Stronger than ไนน์ทีนเอทตี้
ครับผม
ถามว่าโอ้โหทำไมชื่อรุ่นมันจะต้องยาวขนาดนั้น ก็เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรถรุ่นนี้เป็น Limited Edition ที่ทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงช่วงปี พันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ
อ่า
เพราะว่าเจ้า G-Class เนี่ย
ครับ
จุดกำเนิดอยู่ที่เมืองกลาสประเทศออสเตรีย ถูกสร้างขึ้นในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี แปดสิบ คือปีที่เราผลิตจำหน่ายบุคคลธรรมดา
ครับผม
ก่อนหน้านั้นหนึ่งปีคือเป็นรถทหาร
อ่าใช้ใน
รถใช้เป็นกิจการของทหารนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ตอนที่ปี แปดสิบ เนี่ย รหัส body ของเขาคือ ดับเบิลยู สี่ หก ศูนย์ นั่นหมายความว่าตัว
อืม
Edition นี้มีผลิตทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ คัน และนี่คือ สาม คันที่มาอยู่ในประเทศไทย หนึ่งใน สาม คันที่มาอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นรถทุกคันจะมีเขียนไว้ว่า one of สี่หกศูนย์
อ่า
ก็คือเป็นหนึ่งใน สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยสิบ
คันทั่วโลกนะครับ
อืม
จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยจะย้อนยุคไปหมดเลยเพราะเจ้า G-Class ในสมัยก่อนข้างหน้าเนี่ยคือเป็นกริลสีดำแบบนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นโครเมียมเหมือนอย่างปัจจุบัน
ครับผม
แล้วที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตัว
ไฟ
ไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นไฟที่เป็นนูนขึ้นมาตอนนี้เป็นสีขาวหมดแล้วในรุ่นปกติทั้งที่เป็น หกสิบสาม แล้วก็ สี่ห้าศูนย์ แต่อันนี้ก็คือทำเป็นย้อนยุคล้อหรือแม้แต่ว่าตัวแผ่นยางที่เป็นกันโคลน
ครับผม
ทั้งหลายแหล่ก็ถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้ดูเหมือนรถในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่เทคโนโลยีก็ยังครบถ้วนนะครับ
เป็นเทคโนโลยีทันสมัยแต่ว่าเป็นแค่ภายรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นพลาสติก
ภายนอกอ่า ให้เป็นคลาสสิกนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ครับส่วนมีรุ่นอื่นแนะนำอีกไหมครับผม
อีกรุ่นหนึ่งจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ก็ได้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เอามาเปิดตัวก็คือเรียกว่าเอามาชิมลางเฉยๆ
ครับผม
ชิมลางเฉยๆก็คือตัว The New ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Plus นะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเข้ามาเพื่อที่จะเช็คตลาดแหละว่าตกลงแล้ว
มีความสนใจมากน้อยขนาดไหน
เอ๊ะ รถสเปคนี้
ครับผม
ถ้าเราตั้งราคาต่ำกว่าสองล้านห้า
โอ้
มีคนซื้อไหม สเปคที่ว่าก็คือเราสามารถชาร์จไฟหนึ่งครั้งแล้ววิ่งได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่าจะยาวที่สุดหรือไกลที่สุดในรถกลุ่ม
ถือ
compact นะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเป็นชาร์จ ดี ซี แบบ fast charge
ครับ
ก็คือ สิบ นาทีไปได้มากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร
แบตจุด้วยแล้วก็ชาร์จไวอีกต่างหาก
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ถามบอกว่าหลายคนที่ใช้รถ
โอ้โฮ
Mercedes อยู่เนี่ย
ครับ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ Navigator
ครับผม
ของ Benz ซึ่งอาจจะแบบไม่คุ้นฉันใช้ Google ถนัดกว่าก็
อา
Connect Apple CarPlay Android Auto อะไรไป เจ้า ซี แอล เอ ตัวนี้ Mercedes-Benz ได้ develop สิ่งที่เรียกว่า เอ็ม บี โอ เอส ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการของเราเลย โดยไป co กับ Google นั่นหมายความว่าแผนที่ในรถโดยมาตรฐานแล้วจะเป็น
อา
Google เลย มี Gemini มี ChatGPT คือมี เอ ไอ ที่คอย
อำนวยความสะดวกให้เรา
ทุกอย่างเลยครบถ้วนนะครับ
อา
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง
ฟังก์ชันอา
ทางเลือกอีกหนึ่งฟังก์ชันที่
ตอบโจทย์
คนรุ่นใหม่อาจจะแบบเอ้ยต้องการแบบคุยถามได้ว่าไปกินข้าวที่ไหนไหนลอง
อา
list ร้านมาซิเขาก็จะบอกว่า
เราสามารถมีการโต้ตอบให้เอไอช่วย
ได้
gen มาให้เราว่า
ครับ
เราจะไปตรงไหนหรือว่าตรงไหนมีแหล่งที่เราอยากจะไป
แล้วเขาเตือนด้วยว่าเอ้ยวันครบรอบเหรอเอ้ย you ซื้อดอกไม้หรือยัง you ชาร์จไฟหรือยัง
อา
หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการขับขี่จริงๆเนี่ยไอ้เจ็ดร้อยกว่าโลเนี่ยสมมติเราเซตจากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่
ครับผม
เราบอกว่าเราต้องการให้ไปถึงเชียงใหม่ โดยที่ยังมีแบตเตอรี่เหลืออย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อา
เขาก็จะวางแผนการเดินทางให้เราเลยว่า
ว่าเราต้องชาร์จตรงไหนบ้าง
อ่าวิ่งจากตรงนี้ไปชาร์จตรงนี้ก่อนทีนึงเป็นเวลาสิบนาทีเสร็จแล้วขับไปอีกเท่านี้เท่านี้เพื่อที่จะ
ครับผม
คำนวณให้ได้ตามที่เราต้องการ
โอ้โฮถือว่าฟังก์ชันก็คืออำนวยความสะดวกแบบแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยรถทำให้เราเลย
ครับ ไม่เหงาคุยกับเขาได้
ไม่เหงาคุยกับเขาได้มีเพื่อนคุยไปด้วย
แล้วก็ เล่นเกมได้ด้วย
เล่นเกมให้ด้วยเหรอครับ
เล่นเกมได้ดู YouTube ได้ ประชุม เอ็ม เอส Microsoft Teams ในรถได้
โถตอบโจทย์มากๆเลย
คำว่าเล่นเกมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอ๋อก็เอามือไปแตะหน้าจอแล้วเล่นเกม ไม่คุณใช้ตัว เรียกว่าอะไรอะจอยสติ๊ก
Stick
ของ PlayStation ห้า หรือ
อาเอามา
Xbox
connect กับในตัวรถได้
Connect Bluetooth กับรถแล้วก็สามารถทำได้เลย
อืมแล้วมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้กับทางบ้านได้รู้รับรู้จักหรือว่ารับชมไหมครับ
จริง ๆ แล้วถามว่านอกจากเจ้า ซี แอล เอ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เปิดขาย
ครับผม ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ สาม คันก็น่าจะหมดไปแล้ว
ครับ
ถามว่า มันน่าจะต้องเป็นเรื่องของแคมเปญและเพราะสิ้นปีเนี่ยในงาน Motor Expo เนี่ยทุกคนก็จะมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ
ครับผม
ของทางเบนซ์เนี่ยเรามีเรียกว่าไป offer เป็น สามสามสาม offer
อืม
ทำไมต้อง สาม ก็เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณพลิกเลขสามอ่ะมันก็เหมือนตัว E
ครับ
ก็คือ E class ข้างหน้านี่เลย
E-Class ต่าง
นะครับ ถามว่าแล้วมัน สาม ยังไงก็คือดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ๆอา
ผ่อน สามหมื่นสามพัน แถม เอ็ม บี เอส พี สาม ปี
อา
แล้วถ้าคุณเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่า เอาส่วนลด
ครับ
on top อีก สามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ทีนี้ นอกจาก E-Class มี สาม variants แล้วเนี่ย เราบอกงั้นขยายให้ครบ สาม รุ่นเลย ก็คือ ซี สามห้าศูนย์ ด้านนี้ แล้วก็ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ ด้านนั้นนะครับ
อา
ก็ใช้แคมเปญนี้ได้เหมือนกันคือ สามหมื่นสามพัน เหมือนกัน แต่แต่ C-Class ก็อาจจะดาวน์น้อยหน่อย ดาวน์ ยี่สิบ จี แอล ซี อาจจะดาวน์ ยี่สิบห้า
อาดาวถูกลง
นะครับประมาณนั้น ดาวน์ถูกลงแล้วก็ จองรถในงานวันนี้นะครับ จองรถในงานวันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ถ้ารับรถภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา
ครับผม
ทาง Mercedes-Benz แถม Dash Cam ของ Mercedes-Benz ให้
โอ้โฮ
ด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกการจองเนี่ยเราจะมีตัว tumbler หรือตัวกระติกน้ำที่ paint โดยศิลปินทั้งหมด สาม ท่านมา collab แล้วก็ทำของที่ระลึกให้
โอ้โฮ
Mercedes-Benz
ก็คือ Exclusive สุดๆ
ครับผม
แล้วอย่างโปรโมชันเนี่ยครับ คือถ้าสมมุติเราไม่สะดวกมาในงาน Motor Expo จริง ๆ เราไปที่โชว์รูมเราได้โปรโมชันนี้เหมือนกันไหมครับ?
ได้โปรโมชั่นเหมือนกันครับ คือจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนมาให้มาที่
ครับผม
Motor Expo เพราะอยากให้มาดูมาลงชื่อว่าตกลงแล้วเนี่ย
มาลอง ครับ
ซี แอล เอ เนี่ยดูแล้วชอบไหม ช่วยลงชื่อให้นิดนึงว่า เอ้ย ตกลงคุณสนใจ
อา
อยากจะทำกิจกรรมอะไรกับเรา เพราะเราต้องการจะสร้าง community ของคนที่จะใช้ซี
ครับผม
แอล เอ ในอนาคต แต่ถ้าไม่สะดวกก็แวะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศใกล้บ้านคุณเลย
ได้ครับ
ข้อเสนอเดียวกัน ถ้าจองในช่วง period Motor Expo ก็สามารถที่จะได้ของชำร่วยของอะไรแถมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
อาเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่า คือโปรโมชันเนี่ย คือเราสามารถไปที่โชว์รูมก็ได้ มาที่นี่ก็ได้ แต่ว่าคือแนะนำอยากให้มาที่นี่ เพราะอย่างน้อยเราได้มาลองรถจริง มาลองสัมผัส มาลองคุยกับเซลส์ แล้วก็มาลองนั่งว่าเราถูกใจรถแบบไหน รุ่นไหน ยี่ห้อไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะที่นี่จะครบกว่า ถูกไหมฮะในบนนี้มีรถจอดอยู่ประมาณ
ใช่
ยี่สิบหก คัน
อืม
นั่นหมายความว่าในโชว์รูมโชว์รูมหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีรถ display ครบอย่างนั้น
มันอาจจะไม่ได้ครบ
เพราะฉะนั้นมันมันเป็นโอกาสที่ทางลูกค้าจะได้
อา
compare เลยว่า เอ๊ะ ฉันชอบ C ตัวนี้ หรือฉันจะ E ดี หรือฉันจะเป็น จี แอล ซี ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ
เลือกได้เลยว่า
ครับลองเปรียบเทียบได้เลยครับ
ชอบแบบไหนอา ก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็คือได้ครบ ข้อมูลครบถ้วนเลย
ครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมาก ๆ คร
ขอบคุณครับ
ับ ขอบคุณครับ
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 อ่า